รีวิว Chainsaw Man เรื่องราวของ reze ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลย โดยการรีวิวครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีการ spoil นะครับ เพราะผมเนี่ยได้ไปจัด Day One มาก็ต้องขอขอบพระคุณ Major Cineplex นะครับ ที่สนับสนุนและเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการ ก็อย่างแรกที่เราควรจะพูดถึงเนี่ยก็คือการดำเนินเนื้อเรื่องครับ ส่วนตัวผมเนี่ยต้องขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่เคยดู Chainsaw Man มาก่อนเลย อันนี้คือดูภาคแรกครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือรู้จักแต่ไม่เคยดู แต่ก็มีไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อนไปดูแล้วแหละว่ามันมาเป็นมาอะไรยังไงใครเป็นพระเอก อย่างงู้นอย่างนี้ในการปราบปีศาจ แต่พอมาได้ดู The Movie นี้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหดีกว่าที่คิดและคาดหวังไว้เยอะ การดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยช่วงต้นเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการปูเกี่ยวกับการทำความรู้จักระหว่างพระเอกกับจะเรียกว่านางเอกไหม reze ก็ไม่แต่ก็บริบทเขาก็ให้เหมือนเป็นนางเอกนะ ก็แบบอืมเขาปูมาเยอะจนช่วงต้นเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าผมง่วง แต่ผมก็ไม่หลับนะ ด้วยความที่ผมแบบเออได้ตั๋วมาเราไปดูในระบบ IMAX ครั้งแรกในชีวิต เราก็ต้องตั้งใจดูมันเป็นพิเศษถูกไหมแต่ถ้าสมมุติเขาไม่ให้สปอนเซอร์ผมผมก็ไม่หลับนะปกติผมเป็นคนที่ดูหนังถึงแม้ว่ามันจะน่าง่วงในขนาดไหนผมก็จะไม่หลับเพราะรู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมีค่านะครับการที่เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันต้องดูให้คุ้มค่ามากที่สุดห้ามพลาดช็อตใดช็อตหนึ่งเลยมันสำคัญมากๆแต่พอมาช่วงท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง หายใจไม่รดต้นท้องอะแม่งบู๊แบบเดือดจัดๆอะซึ่งนี่ก็จะไปเชื่อมโยงกับฉากแอคชั่นนะต้องบอกฉากแอคชั่นนี่แบบโอ้โหระเบิดจนตาแตกอะและยิ่งเสียงในโรง IMAX นะนี่โอ้โหแม่งกระหึ่มจนเกือบหูแตกนะผู้ชมรวมถึงเพลงประกอบของ Chainsaw Man ภาคนี้หรือมันแล้วก็เพลงอื่นๆในตอนจบเรื่องเนี่ยนะผมไม่รู้จักเพลงมันชื่ออะไรแต่แบบเพราะมากๆแล้วผมโคตรชอบอะด้วยความที่กลิ่นอายของ Chainsaw Man ผมรู้สึกว่าหนังมันเป็นออกแนวกวนๆตลกๆปราบปีศาจฆ่าเลือดสาดอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงแม่งดันเพราะเพราะแบบเพราะมากๆซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบอ่ะมันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์หนึ่งของ Chainsaw Man เลยก็ว่าได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆใน Chainsaw Man The Movie นี้ของเรื่องราวของ reze เลยนะคือเกี่ยวกับเรื่องความรักครับอ่าซึ่งถ้าเราดูในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า reze กับทางด้านของเดนจิเนี่ยเขามี something กันซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอินอะไรความรักอะไรกับพวกนี้สักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าทางด้านของแอนิเมะก็ตามแต่พอมาเป็นเรื่องนี้เว้ยผมรู้สึกผม move on กับทางด้านของ reze ไม่ได้ผมมองว่าเธอเนี่ยเป็นผมขอเรียกเธอว่าเป็นนางเอกนะส่วนตัวผมชอบเป็นนางเอกที่ดีเป็นนางเอกที่สวยนะน่ารักแล้วแบบเหมาะสมกับเดนจิอ่ะแต่ว่ามันก็มีเหตุผลต่างๆนานาสุดท้ายก็ก็จบกันไปมันก็เป็นจุดที่ผมรู้สึกแบบน่าเสียดายว่าตัวละครนี้ควรจะได้ไปต่อ แต่ก็พอหาข้อมูลมาก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเอ่อทางด้านของบทบาทของตัวละครนี้มันเป็นยังไงนะอ่าใครที่เป็นกูรูหรือว่าเชี่ยวชาญหรือว่าดูมาแล้วแบบเซียนเรื่องเนี้ยสามารถคอมเมนต์ให้ความรู้ผมได้นะอันนี้ผมยินดีมากๆเพราะส่วนตัวผมโคตรชอบตัวละคร reze เลยแบบดีจัดๆพอพูดถึง reze ปุ๊บเนี่ยก็คงจะมีมากิมะมาด้วยซึ่งมากิมะก็มีบทบาทนิดๆหน่อยๆเนาะและสองตัวละครนี้เนี่ย ยังเป็นหนึ่งในฉากที่ถูกตัดออกไปในตัวอย่างภาคของของไทยด้วยนะเพราะว่ามันจะมีฉากที่แบบเป็นผู้หญิงสวมชุดชั้นในอ่ะซึ่งต้องบอกตรงๆว่ามันไม่เชิงโป๊แต่ว่าเขาก็หาว่าเดี๋ยวเด็กเห็นแล้วไม่เหมาะสมซึ่งนะจุดๆนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นยูทูบเบอร์เด็กอาจจะมาฟังเรารีวิวอย่างนี้ว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดผมยังเป็นเด็กผมไปดู Chainsaw Man ได้ไหมอะพี่คือด้วยความที่มันเป็นอนิเมะอะต้องเข้าใจว่ามันคือการ์ตูนมันอาจจะมีฉากวุบๆแวมๆคือจะบอกว่าสิบแปดบวกไหมผมว่าไม่เชิงนะมันเป็นฉากที่แบบมันอาจจะโป๊เปลือยแต่ว่าแบบมันไม่ได้โป๊แบบน่าเกลียดเออด้วยความที่มันเป็นอนิเมะอ่ะเขาแบบเขาเซ็นเซอร์แบบสุภาพมันสวยแบบมันมันไม่น่าเกลียดคือผมมองว่าเด็กดูได้เว้ยแล้วผมเชื่อว่าเด็กสมัยเนี้ยมันแยกแยะแล้วมันรู้จักไปแล้วเผลอๆเนี่ยมันไปไกลกว่าอนิเมะอีกไอ้เรื่องทะลึ่งนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะต้องบอกเลยว่าแบบไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเด็กดูได้ผมบอกเลยแบบมันน้อยมากพวกนี้สมัยนี้โอ้โหมันไปถึงไหนแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับส่วนตัวผมก็เลยว่าเออถ้าเด็กมันจะเข้าไปดูมันก็ดูได้ครับไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะฉากไอ้ไอ้พวกแวบๆบมๆโอ้โผล่มาผมนับได้ไม่น่าเกินสามสิบวิถึงแม้มันแบบมันน้อยมากท่านผู้ชมเพราะตัวหนังเนี่ยเขาเน้นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็ฉากการต่อสู้ปราบปีศาจอยู่แล้วไม่ได้ไปเน้นไอ้เรื่องวบๆแวมๆเนาะเพราะมันไม่ใช่หนังสิบแปดบวกอะถูกปะ ส่วนตัวละครที่ถ้ารองจาก reze แล้วผมชอบเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าผมชอบพระเอกคือ Chainsaw Man มันเท่อยู่แล้วนะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในตัวพระเอกก็คือโปจิตะผมหวังให้โปจิตะโผล่มาแต่ว่าเออเข้าใจในบริบทที่ว่าโปจิตะมันคือแกนพลังของพระเอกอ่ะมันอยู่ในอกพระเอกถ้าโปจิตะออกมาพระเอกก็ตายถูกไหมฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกที่โปจิตะแม่งจะไม่โผล่มาเลยซึ่งก็มีโผล่มาฉากเต้นต้นเรื่องนิดๆหน่อยๆนะนี่ไม่ถือว่า spoil นะเพราะแบบเป็น title อะการ์ตูนญี่ปุ่นมันมีกันอยู่แล้วแล้วโปจิตะแบบน่ารักมากโผล่มานิดนึงแต่ได้ใจผมไปเต็มๆอะนะซึ่งก็เป็นตัวละครที่เอออยากเห็นในในโรงภาพยนตร์แต่ก็เข้าใจในบริบทนั้นไปพอเราไปหาข้อมูลมาส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่ เรียกได้ว่าให้ เอ็ม วี พี เลยทางด้านของตัวฉลามอ่ะอ่ะดูโปสเตอร์ไปนะเพราะผมหารูปไม่ได้ตัวนี้เลยฉลามตัวนี้ท่านผู้ชมลองไปหาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับว่าไอตัวนี้เนี่ยมัน เอ็ม วี พี ยังไงต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่แบกมากที่สุดคือไม่ไม่ไม่แพ้เดนจิพระเอกอย่างเราเลยต้องบอกเลยว่าโหสุดยอดนะฉลามของเราโดยรวมของเอ่อแอนิเมชันเรื่องเอ้ยจะเรียกแอนิเมชันอย่างเดียวเลย Chainsaw Man เรื่องราวของ reze เนี่ยผมให้คะแนนสุทธิไปที่แปดเต็มสิบนะสำหรับผมนี่ถือว่าเยอะนะผมไม่เคยดูแล้วผมมาดูครั้งแรกแล้วโดยรวมบริบทต่างๆคือแม่งลงตัวเว้ยคือแบบตอนนี้หลงรัก reze ไปแล้วขนาดตัดภาพไปยังรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครแม่งน่ารักว่ะคือแบบเออชอบอะชอบตัวละครนี้อยากให้มันได้ไปต่อเลยตอนจบแม่งพูดไม่ได้เดี๋ยว spoil นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปหาคำตอบกันในโรงภาพยนตร์เองว่าความรักของเดนจิกับทางด้านของ reze เนี่ยเขาจะสมหวังกันไหม ซึ่งทางด้านของ Chainsaw Man ก็เข้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยาเป็นวันแรกเนาะซึ่งวันนี้ผมลงคลิปแล้วก็เท่ากับว่า Chainsaw Man เข้าทุกโรงภาพยนตร์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ ทั้งมีมีทั้งระบบปกติและระบบ IMAX ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีพากย์ไทยด้วยนะ แต่ในระบบ IMAX ที่ผมไปดูเนี่ยมีแต่ซับไทยอะซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะดูสะดวกแบบไหนพากย์ไทยซับไทยก็สนุกเหมือนกัน เพราะโดยรวมของแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคือดีงามพระรามแปดอยู่แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับ ส่งท้ายคลิปนี้ไปก็อยากจะขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่เชิญชวนและเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนี่ยได้ไปรับชมในระบบ IMAX นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะ ไปดูกันด้วยนะ ไปดูกันเยอะๆของดีครับ ห้ามพลาด สวัสดีครับ